ไอ้นนท์ไปไม้ใดละเฮ้ามื้อนี้
ไปหมายเก่าก่อน
ไปไม้เก่านั่นบ่เถอะ
ถ้าบ่มีใครลงมาหมายไหม
โอเคจัดไปจัดไป สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านนะครับผมครัวปลาแดกมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาจอบเบิ่งป่าอยู่เขื่อนห้วยพุ่งอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้องมื้อนี้มากับพานนท์คือเก่าพากันมาซ้ำไม้เก่าครับพี่น้องพุ่นพานนท์ขึ้นอยู่เทิงกกไม้เรียบร้อย รอบที่แล้วมาปลาเข้าดีครับพี่น้องเดี๋ยวขึ้นกกไม้ไปเบิ่งกันว่ามื้อนี้ปลาสิเข้าบ่ไป โอ้ ขึ้นมาก็แม่นพอปลาโลดครับพี่น้อง แต่ว่ายังขึ้นอยู่ไกลเด้อ เดี๋ยวเด้อ ลงไปแล้วไปนั่น โอ้มันลง มันอยู่ใต้น้ำลึกๆครับพี่น้อง เดี๋ยวรอจังหวะก่อนเห็นแต่ปากมุบมิบอยู่ หัน หน้าให้พร้อม พุ่นเด้อขึ้นอยู่พุ่นเด้อพุ่น รอก่อนครับพี่น้องรอก่อน เดี๋ยวผมสิรอจังหวะให้มันขึ้นใกล้ๆผิวน้ำก่อนครับพี่น้องจังสัน ถือว่า ผ่านอยู่เด้อไม้นี่ มาซ้ำ รอบสองปลากันยังเข้าคือเก่าอยู่ โดนบ่โดนบ่ บ่โดนบ่ บ่โดนโอ้โดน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 ครับพี่น้องโดนอยู่โดนอยู่โดนอยู่โอ้ข้าเหลียวบางทีไก่ยังได้ละมาโมกโกกอยู่ไก่นี่ นี่ โอ้ มาเลยนนมาแล้วนนโอ้ ข้างแดงจึงครึ่ง ข้างแดงจึงครึ่ง โอ้ยเขามินมินนึง มินมินนึง ไอ้นนเอาไอ้เนี่ยเอาไอ้เนี่ย ลงเอาไอ้เนี่ย เฮ้ย ดึงเขาฟังแล้วดึงเขาฟังแล้วดึงเขาฟังไอ้แล้ว เดี๋ยวไอ้นนลงเอาไอ้เนี่ย ย่ามันหลุดย่ามันหลุด เดี๋ยวให้พานนนลงเอาให้ครับพี่น้อง นี่ เป็นลูกกันละตัวนี้ โอ้เขาฟังแล้วเขาฟังแล้ว
เดี๋ยวเอานี้กดไปกัน นี่เด้อเบิ่งอันนี้นะ
ลงเอาให้ก่อน
เหลืองแล้วไป
พานนท์เป็นกำลังเตรียม พาอยู่ครับพี่น้อง โอ้ บทถึงสองกันยังนะอุ้ยนนสิหลุดแล้ว มันสิหลุดแล้วอีนี่ เอาขึ้นฟังเลยเด้อ สาวขึ้นฟังเลยมินเดียว โอ้ ไปไปไปครับน้องลงล่างบุละ โอ้ มันเดียวอีหลีตัวนี้
นี่สิขาดของเรานี่
ขาดออกแล้วพร้อมนี่เบิ่งแน่นี่
นี่เรียนอยู่หม่องย่อย
โอ้
ปีกมัน
เหลืออยู่ปีกมันนิดเดียวครับพี่น้องนี่เบิ่งแน่นี่โอ้เพื่อหลายผด เห็นว่าน้ำเลิกๆเพื่อหลายผดเลยพร้อม ถือว่ายังหมานอยู่เนาะ เห็นปะ เฮ้ยเอาจับโชคหน่อยเนี่ย นี่ โอ้ นี่เว้ยแต้มแรกแหกหมานครับพี่น้องน่าสิเกือบโล5 ขีด 6 ขีดพุ่นละครับพี่น้องนี่บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา สุดยอดไป ลุยต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวมาลัดเบิ่ง อยู่แจนี่ก่อนครับพี่น้อง เพื่อปลาเขาตรงนี้ก็ เคยหมานคือกันเนี่ย ขึ้นไปนั่งอยู่ต้นเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวไปญาติกันหมาน เห็นปลาแล้วครับพี่น้อง ลอยผ่าน โอ้ย บ่ทันจ่อยครับพี่น้อง มันลอยผ่านเลยเมื่อกี้นี่ ขึ้นมากับมันหมกโกกโลด เสียดายเสียดาย มีลุ่นอยู่ครับพี่น้องแบบนี้ ปลาผ่านอยู่ปลาผ่านอยู่ เดี๋ยวซ่อมเพิ่นผ่านออกมาอีกรอบเด้อ กำลังมากครับพี่น้อง โดนบ่ผมว่ามันโดนแล้วครับพี่น้องผมว่ามันโดนละผมว่ามันโดนละ โอ้ยหลุด โอ้ยหลุดครับพี่น้อง โอ้ยเสียดายเสียดาย โอ้ย โอ้ โอ้ หลักฐานครับพี่น้อง เนื้อมันน่าจะขาด โอ้น่าจะห้อยวินบินครับพี่น้องโอ้เสียดายเด้ <laughs> ต้องจุดนี้ระยะยิงมันไก่ครับพี่น้องมันก็เลยแบบน่าสิถึกเฉียดมันก็เลยหลุดไป เฮ้ยกลับไปนั่งน้ำพานนุ่นดีกว่าครับพี่น้องระยะยิงไก่กว่าปะ ถึกบ่ไอ้นนท์ ฮะ กินยางมาเห็นพานนนท์สัตว์เป่งไปเป่งหนึ่ง ปลาเข้าอยู่แม่นบ่
เห็นขึ้นอยู่
ขึ้นอยู่แม่นบ่ ไปไปไปลุยเลยครับพี่น้อง
คือว่าโดนใครมาขึ้นทีนึง
ซัดไปจักเป่งแล้ว
โอ้ยบ่เป็น3เป่งแล้ว
3-4 เป่งเลยเหมือนกันครับพี่น้องพานนท์บอกเข้ามาตรงใด
มา
หน้าเก้านี่บอกใกล้ๆนี่บอก
หาเก่านี่
โอ้
มันอยู่เลย
บ่เข้ามาเล็กๆมันบ่ เดี๋ยวขึ้นยางไปก่อนครับพี่น้อง แต่เข้ามาใกล้ๆยังสิกระต้อง นั่งซุ่มอยู่ตรงนี้ครับพี่น้อง มา ซ้อมเบิ่งบาทนี่สิเข้ามาอีกบ่ เข้ามาแล้วครับพี่น้อง ปากดังบ่ได้เด้อมาน้ำลึกๆเข้าละ อุ้ย วัดมึงเลยมา อู้โดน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 ครับพี่น้องโดน
เห็น
อู้ดึงแห้งแท้ดึงแห้งแท้
เห็นแลนลึดๆอยู่
เอ้ยอย่าพันดิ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 
พันแล้ว
อย่าพันดิ เอ้ยเอ้ย ตัวนี้มันสิเข้ากามอยู่ดอกห้อยซ้ายกึกเลย โอ้ย เดี๋ยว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  โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ โอ้ย บ่ได้คือเก่าไอ้นนท์
ฮะ
ต้องลงแล้วล่ะ
ได้ลงอีกอยู่เนี่ย
เออเดี๋ยวลงอีกคือเก่า
โอ้ ลง
เดี๋ยวให้พานนท์ลงไปเอาให้ครับพี่น้อง ถึงมาบ่ได้ดอก มันของ ว่ามันห้อยดีอยู่ล่ะ อู้ได้แล้ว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 ไอ้นนท์
ฮะ
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวกับพี่เครื่องนี้กัน
เออ ผมมาเสียวขึ้นมาเลยครับพี่น้อง หมอใหญ่เด้ โอ้
แสบดูเข้าบ้าน
เอา เพิ่นบ่อยากลงกันซะแล้วล่ะ นี่ โอ้ นี่ พุ่นน่ะ เฮ้ย โอ้นี่ โอ้พี่ครับพี่น้อง โอ้ตัวนี้น่าสิ
ซ้ำๆ
ซ้ำๆกันบ่
เออซ้ำๆกับตัวนั้น
ซ้ำๆกันโอ้ กันนะเบ้ย เอายังหมานอยู่เอาเก็บเลยเนาะ ปลานี่บ่
บ่แม่นมือจัง
มือจังด้วย นั่งซ้อมกันต่อเลยครับพี่น้อง เข้ามาเร็วครับพี่น้อง โดนบ่โดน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 
โดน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 
โดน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 
โดน
โดนโดนครับพี่น้องอู้ย่านขาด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  ย่านขาด ย่านขาด น้ำบ่ลึกพร้อม โอ้ยตัวนี้ตัวใหญ่แห้งครับพี่น้อง ตัวใหญ่แห้งไม่บอก กล้าดึงแห้ง อย่าขาดเด้ออย่าขาดเด้อ เอาได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เอามาซ้ำไหมเนี่ย ไปนนเอามาซ้ำเนี่ยเอามาซ้ำเนี่ย มาซ้ำเนี่ยย่านขาดโอ้ถือยิงเดียวยิงเดียว
เดี๋ยวดึง ดึง
โอ้ย
ซ้าย
ต้องซ้ำครับพี่น้องตัวนี้ต้องซ้ำ
ดึง เอา
บ่ซ้ำบ่ได้
ซ้าย ขึ้นซ้ายเลย
เดี๋ยว ขอผาพานนนซ้ำก่อนครับพี่น้อง ถือบินบินหนึ่ง
ดึงไปดึง
ดึงไปจับเส้นนี้ไป
ดึง
พอสิ โอ้มันบ่หันข้างไงครับพี่น้องมันหันหน้าให้ ยานบ่ถือ บ่ดินบ่หยังพร้อมเด้
ตีนพึ่งแบบ
ยานหลุดกับพ้องนี่ โอ้ยคือมาลีลาแต่นอกบัดนี้ เมียนหลุดมาหันหน้าใส่กับเมียนหลุด
ปึ๊บเรียบร้อยเสียบหัวเลยมัน
ว่ามั
กลางหัวกูหมู
นกลางบังแล้วเมื่อกี้นี่
กลางหัวกูหมูเลยมัน หันหัวให้นั่นเห็นว่ากลางหัวกูหมูเลยไหมมาพูด
เฮ้ยเรียบร้อย ปล่อยเลยปล่อยสายเลย เป็นของเฮาแท้บาดนี้ครับพี่น้อง
กลางหัวเลยแล้ว
จอดอิงติ่งเศร้าดินพร้อม
ดินบ่ได้แล้วปานนั้น เดี๋ยวเจ้าอย่าเนียนไว้มันก็ดึงเข้าไป
เจ้าเหยียบไว้บ่
โง่จากสายมันไปได้เดี๋ยว
บ่ได้เหยียบนะ วุ่นวายอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง คันได้ซ้ำนี่ก็สิวุ่นวายแน่นะขอถือบังไว้แน่ จังไล่เอาเด้อบัดนี้ เดี๋ยว
กลางหัวเอาหลังแล้ว
โอ้อยู่อิงติ่ง
เดี๋ยวปิดปิด
ที่ดีกว่า
โอ้ย ปืนลนซะเนาะ
ได้บ่
ของปืนเลย เดี๋ยว
อะไรไหม
ปลดออกก่อนปลดออกจากปืนใจเย็นมาเนี่ยมันอยู่แล้วละ
อยู่แล้วล่ะติ บ่ไปไสดอกติ โอ้พาสองกระบงสองกระบอกไปเลยพาโน่นเพิ่นก็บ่กล้ายิงย่านบ่ถึกว่าซั่น <laughs> ย่านพลาด ย่านพลาดแล้วปลา หลุดไป โอ้ยซ้ำกันละนี่เนาะ ซ้ำกันซ้ำกัน
โอ้ยของดีของอะไรเนาะ บ่ให้ของ มันมัดก่อนดิฮะเนี่ย
โอ้
เป็นยังไง
โอ้พี่ครับพี่น้อง นี่ลูกดอกผมปักขีบ สีรุดแล้วแม่โอ้โชคดีโชคดีถ้ามาผู้เดียวนี่ย่านบ่ทันอยู่ครับพี่น้องนี่ย่านบ่ได้กินอยู่อันนี้มาสองบ่รอด เอ้าไอ้นนเก็บ เดี๋ยวนั่งซ้อมกันต่อเลยครับพี่น้อง คักอยู่คักอยู่มามามา
กลาง
ถ้าปลาเข้ามารอบนี้ สิให้พรานนนท์เป็นคนซัดครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่เพิ่นเสียความมั่นใจเพิ่นซัดไปสามสี่เป่งแล้วบ่ได้ปลาเพิ่นก็เลยผม มาซัดแก้แค้นให้ว่าซั่น เอ้า รอลุ้นครับพี่น้องบาดนี้ว่าปลาสิเข้ามาบ่พรานนนท์ผมสิได้แก้มือบ่เด้อมื้อนี้ เอาเลยเอาเลย ค่อยบ่ได้ขึ้นยางเอาเลย เดี๋ยวรอก่อน ปลาเข้ามาเร็วครับพี่น้องเอารถมันสิไปก่อน เพื่อได้หลายเด้อเพื่อได้หลายเด้อ โดนบ่ว่ามันโดนแล้วว่ามันโดนเอาดู
บ่โดน โดนโดนโดน โดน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 
ไป
ดึง
ดึงขึ้นมาเลยดึงขึ้นมาเลยมันสิเกี่ยว โอ้ย เกี่ยวบ่
เกี่ยว
โอ้ย
เกี่ยวเลยว่ะ เอ็นเอายังไงวะเนี่ย
เริ่มเปียกกันแล้ว
โอ้ย สากที
เจ้าพ่อเฝ้าดึงไว้เมื่อกี้ดิ เห็นปะ
อยู่จริง
โอ้ยเรียบร้อยแล้วก็พี่น้องของแล้วรุ่นผมละรุ่นอยู่รุ่นน้ำพานนนอยู่ใจก็อยากยิงน้ำมันเข้ามาสองตัวเมื่อกี้นี่เอ้าเดี๋ยวให้พานนนลงย่องไม้แล้วครับพี่น้องย่องไม้แล้วก็มันสิได้กลับเลยล่ะ ไป หักต้นไม้ลามาเลยบ่
หักมาเลยเดี๋ยว มัน อดบ่ได้เด้คนนี้
กักเดือ
จะมันสามฝันสี่ฝัน
เอา ตัวสุดท้ายแล้วครับพี่น้องตัวนี้โอ้พอปันไดตัวนี้ น้อยกว่าสองตัวแรกอยู่นะ
หน่อยกว่า
ก็ยังหมานอยู่เด้อ
โอ้ฟุก
<laughs> พานนนหมานตัวเดียวคือเก่า
สี่เป่งหาเป่งไปถึงนี่แหละ
หาเปียงยังถือมันวะนี่เว้อตัวงามอยู่ครับพี่น้องตัวงามอยู่ สรุปผลงานครับพี่น้องหมานอยู่4ตัวเนาะหลุดไปตัวหนึ่งโอ้สุดยอดมื้อนี้พานนท์บอกว่าสิไปพาไปก้อยปลากินอยู่เฮียนมื้อซั่น
เนี่ย ไปไหวปลาเขา
ไปครับพี่น้องไปก้อยปลากินอยู่เฮียนพานนท์พุ่นล่ะไป คุณ เฮ็ดยังไง
ของนิด
โอ้ยหมานอีกแล้วมื้อนี้
ได้กี่ตัว
เฮ้ย 2ตัวได้4ตัวพุ่นน่ะให้ไอ้นนท์น่ะได้ไปสัก2ตัวโอ้ย
เราได้คนละสองตัวเหรอ
เรียนพันกันห้าไปนะ ก็เลยปั่นกันผู้ละ2ตัวไอ้นนท์เราส่วนไปกินไอ้ก้อยปลานิลอยู่เฮียน
เย็นนี้เหรอ ตอนนี้เลยปะ
ตอนนี้เลยไปพาออกไปเลยไป นี่นะ ปรุงแล้วมันบ่นี่
แม่น
ไปอีกเนาะ ย้องบาดนี้ คักไง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
ซิมึงเนี่ย
ลองเบิ่ง
มือเลยดิ
แต่ว่ามันดิบเด้ ผู้ใดมาขัวเคยขัว
ย่อลงไป
ขาดยังวะ
สุดยอดสุดยอด พอแล้วพอแล้ว
ขาดด้วย
ผู้ใดกินสุกก็ยังไปขวาเอา
ขัว
มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องบาทนี้แซ่บๆเด้อบาทนี้บู๊จังเป็นหยังตัวเป็นหยังเนี่ยเอายับเข้ายับเข้ายับมายับมา
ครับ
มีทั้งก้อยสุกก้อยดิบเด้อครับพี่น้องอันนี้เป็นก้อยดิบอันนี้เป็นก้อยสุกนี่สุกเอ็นี่ดิบกับสุกแล้วล่ะสุกย้อนมดแดงเนาะเอาลุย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 แม่
น้ำใหม่
เด้อข้าวเหนียวห่อนๆครับพี่น้อง ยับใส่เอามาเฮ็ดหยังนี่
มากินกับส้มตำ
โอ้ว่าไปเดี๋ยววันนี้ในบ้านผมเนาะ
เอา
ลาบงัวเขียวก็มีครับพี่น้องเอาน้ำน้ำน้ำ ซิมแล้วบ่ล่ะผู้เฮ็ดเป็นไงคักบ่สุดยอดคือเก่า ดีเด้อผักกับโอ้เป็นหยังก็เป็นหยังแน่นอนนี่เอา ลอง
หลำเนาะ
จักคำนะว่าได้ ยอด
ถึงผักมันละไหม
เป็นหยังดอกเพิ่นมาผัก เดี๋ยวก่อน เป็นหมูพริก สุดยอดสุดยอด
เอาเนี่ย ตำขาว
เข้ากันดีดีเลย แบบผมยมเนาะ
บ้านเราหู หวดหวดหวด
น้ำอ่อนเข้ากันดีขนาดนี้
ยังหรอก ผมได้ออกมาไหม
อันดิบนี่ <laughs> แซ่บกว่าแซ่บกว่าขัวครับพี่น้อง <laughs> เพิ่นเอาไปน้อยๆได้ บ่ยิ้มเสร็จแล้วแบบอันนี้
ตามหนาว่ากันไหม
มาว่ากันนะ สำหรับคลิปนี้ก็สิไว้ซ้ำนี้ก่อนแล้วครับพี่น้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เบิ่งมาจนจบคลิปนะครับผมไปพอกันใหม่คลิปหน้าพุ่นละครับพี่น้อง
เสียงสูง
แซ่บแห้งบ่ <laughs> แซ่บต้มปลาบ่
ว่า แซ่บ
แซ่บอยู่แต่สูตรดีก็ได้ว่ะเนาะ
จะได้เอาไว้หน่อยเนาะ